ไปสเกลดีกว่าคืนนี้จะจัดบ้านใครดีหรือจะไปถอน BTK
บ้าน
BTK มันไม่ออนไลน์อะ
BTK ใช่
มันไม่
BTK ไม่ออนไงแต่ไปถอนหาบิ
ตัวเล็กทีพีมา
อยากได้ออน
วไหมล่ะ
เล็กทีพีมาทีพีมายิงไอ้นี่ได้เลย
เดี๋ยวพี่เอาฮอไป
หลังผมเนี่ย
ผมมีตัวบนบ้านมีก่อน
ถึงตัวเลยเนี่ยตรงผมเนี่ย บีวันมีตัววิ่งชิดบ้านเต็ม
ทีพีอะทีพีอะ
โอเค
ไอ้สปายไม่อยู่อ่ะพี่
อยู่แล้วมันไปหมดละ
หมื่นแชทตั้งเฟซหลักเฟซเราอุ้ยแชทดาวมันขึ้นบ่อยครับแล้วก็ดาวมันขึ้นบ่อยจนมันอ่านแชทไม่ได้คือมันไหลมันไหลมันไหลอย่างนี้แหละในหน้าจอแชทผมอะมันไหลแบบพอแชทขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บดาวดันหนีดันหนีผมอ่านไม่ได้เลยครับเนี่ยจริงๆปกติที่ผมอ่านดาวตลอดแต่วันนี้อ่านดาวไม่ได้เลยครับเพราะว่าดาวมันไหลเยอะก็ดูดิ แบบเดี๋ยวคน เออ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  ไอ้ล็อกเอากูมาคาปฏิบัติห้าม
มันมีคนอยู่แถวนี้ด้วย LR เรานะ
แต่งตัวเปล่า คุณภาพ รักน้องรัก
LR วิ่งอยู่หน้าผมตัวเล็กข้างหน้าผมข้างหน้าผมเลยชุดดำบีวันทางริมกำแพงฝั่งพี่
พี่จัดการเอง เดี๋ยวดู
ดูดูดูไว้
ระดับเจระดับเจ
มีบนบ้านด้วยพี่บนบ้านตัวหนึ่ง
เอ้ยเรามาเก็บของนี่ไป
บนบ้านยังอยู่อีกเหรอพี่ยิงล่วงไปแล้วนี่
อยู่
ทุกคนครับผมอ่านดาวให้ไม่ทันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอบคุณทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ฉะนั้นคนที่ใส่ดาวฟรีลองใส่ข้อความด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะได้อ่านให้ผมจะได้ตอบได้เลยแต่ถ้าให้ผมหันไปอ่านมันเยอะเกินมันอ่านไม่ทันจริงๆครับ
อะไร
นี่ตั้งแต่ผมเปิด stream มายังขึ้นไม่หยุดเลยนะ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเข้าหัวแล้วเม็ดนึงอะไล่ได้ไล่ได้เข้าหัวแล้ว
แตกไปเด้
สวย
แด่ โอ้ลูกหายเดี๋ยว
ใช่ เรียบร้อยศพ
พรุ่งนี้ไปไหนตาเจนลองดูคลิปที่ผมส่งให้สิได้พี่
ผมเลยพี่
อันนี้เคาน์เตอร์ใช่ไหมเนี่ยไปถอยแล้วมา
ไปไป
นั่งมองอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มและจากไป
อยู่เงินเธอแล้วมันก็เหงา
อันนี้อะไร
ฮะ
ก็ดูเซตนี่สวยไหมแม่งเรื่องโลอ่ะเซตนี่ยังโลจริงว่ะ
น้องซื้อเองแหละ
มะเขือ เฮ้ยพี่ไปด้วยดิบิวานมาไปด้วย
ไป
มีใคร scav ป่ะพี่มี
พี่ขับนะ
scav ให้นะไปแลกฮอได้ งั้นพี่ว้าไปเอาโพสเองดีกว่าไปใครไปครับพี่
ไปเดี๋ยว นี่มีของแรกสแคปเพียบเลยเจอกันเอาโพสเลย
แล้วมีแฟนไหม
ไม่มี
นี
แล้ว
ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าจะได้เป็นแฟนแล้ว
่
มีคลิปเต้นปะ
อ่ะ
เหลือเหลือ
ไม่มีหรอ
อะไรวะ ไม่มีอะเดี๋ยวพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยเอวไม่พิ้วเท่าไหร่
มีใครไปไหมไม่มีไปแล้วนะ นี่
ถ้าไม่มีแฟนมีคลิปเต้นก็ได้นะล็อก
เต้นไม่ไหวใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับ อะไร ผมใครพี่จันมาติดตามมา2 ปีแล้วทั้งเฟซนี้และเฟซสำรอง และเฟซสำรองนี้ ผมจำชื่อไม่ได้ใครมันจะไปจำชื่อได้โอ้โห คุณก็แปลกคุณ เอาเฟซสำรองบ้างแบบเฟซสำรองใครจะไปรู้ว่าเฟซสำรองชื่ออะไรไงหน้าตาก็ไม่ดูไม่ออกอ๋อผมปวดหัวเลยแล้วเอาลูกการ์ตูนขึ้นแล้วผมจะไปตัดสรู้ได้เหรอโอ้เสียใจว่ะโอ้เราคือใครครับไหนลองแนะนำตัวให้ฟังหน่อยสิ บีวันเสียงเหมือนกับเธอเลยพี่เจมวันนี้เหมือนป๋าโจจะเล่นรัดนะเขาบอกใช่เหรอป๋าโจเล่นรัดเหรอป๋าโจเล่นรัดเซิร์ฟไหนอะ ของผมมีให้ส่งแค่ 35
ส่งดาวแค่ 75 ไม่รู้จะผ่อนเท่าไร
ดาว75ไม่รู้ผ่อนเท่าไหร่ของเท
คนยิงมีคน
เฮ้ยมี
ที่บ้าน
ยิงฮอ
คนยิงฮอมีคนยิงฮ
เลยพี่
พี่เจมีคนยิงฮอ
อมีคนยิงฮอ มีคนยิงฮอเดี๋ยวพี่ไป scout เดี๋ยวพี่ไป
เห็นน้องเห็นน้องน้องรอเลย
scout
ใกล้ๆเอาโพสเลย
อุ้ยดาวเงียบแล้วโอ้ขอบคุณมากดาวเงียบแล้วโอ้โห ให้ผมแบบ ให้ผมได้แบบสบายหูสักประมาณ10 นาทีผมก็ยังรู้สึกดีนะโอ้โหดาวฟรีขึ้นไม่พักเลยครับคืนนี้แป๊บหนึ่งอามตีดาภูดีบูดีดาป้าดีมาดิโอ้โห คนเหงาประจำช่องเฟซนี้เฟซสำรองคนเหงาประจำช่องคือใครวะเนี่ยเพื่อสีจ้อยลอยวะเนี่ย ปาโจไหนปาโจไงปาโจ stream Free Fire อ่ะของแท้นะ
อ่ะไม่เลิกไม่เลิกพี่เจมส์
ไอ้
บ้านยิงฮอบ้านแบบไอ้สี่บล็อกเด้งขึ้นมามีฉันยิงสี่บล็อกอ่ะ
ข้างหลัง
ไหน
โอ้
คอนเทนต์เราแค่ 2,000
โห
เดี๋ยวพี่ไปสเกามันก่อน
ปล่อยมันเถอะ น้องดูแล้วเนี่ยปล่อยมันเถอะ สงสารอ่ะ
เอาไปคนละลำ
เฮ้ย
อ่ะ
ไอ้แนวฮอป่ะ
เนี่ยคนละลำเลย
มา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 ไหนโยนมาดิ
ตะแคบอยู่ข้างหลัง
นี่ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
วันนี้พี่ขี่ฮอได้โดนฮอยิงตายอัปรีมากเลย ไหนลังไหน หลังที่มี
ไอ้หลังไอ้หินนี่มีกำแพงอ่ะ
เฮ้ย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 ตกคอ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 รับนะ
เอาแล้วทิ้งกูทำไมอ่ะ
แตก
เอ้ย
รับไข่เนี้ยรับไข่เนี้ยโอ้ยอยู่มองนี้อยู่มองนี้มาเร็วมาเร็ว
เรียบร้อย มองว่าอย่าลง
กูบอกว่าอย่าลงอย่าลงกูบอกว่าอย่าลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่ยกมืออยู่นี่21
กูเห็นคนล่วง
มิถุนา21 มิถุนา
เอ้า
นี่ใครเนี่ยใครอีกคนเนี่ย
เอาลอยตายต่อหน้ากูเลย
จอนี่จอนี่จอนี่
เอาที่พี่ไปพี่
จอดจอดจอด
เอ้า
ขอบคุณมากที่ชุบพี่ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ชุบพี่ขอบคุณจริงขอบคุณจริง
โอ้โหผมตาย
อ่า
โอ
ไม่น้องแค่มาเหยียบพี่ก็ได้เกิดอ่ะ
้
วิวันฮอมาฮอมายิงยิง
ยิงฮอแม่งเลยวิวันเอา
โอ้ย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 
ยิงมาเลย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  บอกไอ้เต้ายีราฟเต้น TikTok ให้ดูหน่อยบิวานมิสกิบอกเองอ่ะเองเจอแน่
โอ้ยน้องไม่เล่น TikTok เว้ย
กูจะตายกูจะตาย
มิสกิเขาไม่รักเขาแล้ว
เออเขาลาออกจากการเป็นหมอแล้วไม่รู้
เขาหนีแล้วมิสกิอ่ะเขาหนีแล้ว เอาเลย
โอ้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 บอม
<laughs> นี่ไงเป็นยังไงล่ะ เรียบร้อย เฮ้ยวางที่นอนก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรไม่ถูกนี่งอนเลยนะอะไรไม่ถูกนี่งอนเลยนะคนงอนคนเหงาประจำช่องคนงอนจะช่องใครวะ ใครวะ ปะทู ไม่ใช่โทษทีโทษทีลูกตู ไม่ถูกอีกเหรอ
ฮะ
ไปด้วยไปด้วย
เออโซเล็กมันมีฮอตกตรง R20 อะผมยังไม่ได้ไปดูเลยว่าบ้านใคร
มาร์กไว้
ผมมาร์กไว้แล้ว
อีกกระเทยหูแทบแตกเมื่อกี้นึกว่ากอซิลล่า
18 ก็ยิงฮอพี่
ขอบคุณดาวด้วยครับขอบคุณครับคุณอนุวัฒน์ขอบคุณ75ดาวครับผมพี่วิทยวัฒน์ขอบคุณ30ดาวครับทักแฟนเพจไปแล้วนะครับขอรวยๆจัดไปครับเดี๋ยวผมส่งเสื้อให้เดี๋ยวรอผลิตก่อนนะครับผม คุณสิทธิพัฒน์คุณ75ดาวครับสวัสดีครับสิทธิพัฒน์ขอบคุณมากครับคุณดาวครั้งแรกคุณติ้งนะครับกำระพิษ ขอบคุณ75ดาวด้วยครับคุณดาวครั้งแรกคุณพิริยาคุณดาวครั้งแรก75ดาวขอบคุณครับผม75ดาวจากกล้าหาญสุดใจขอบคุณครับนายธนาบุญโรจน์75ดาวขอบคุณครับผมนอนน้อยแต่นอนนะ75ดาวลีโอคนไทย75ดาวยังคงเดินทาง75ดาวมีแต่ตู้มีตู้ซิ่งมีตู้ซิ่งน้องข้าวหอม75ดาวนะครับโชคดีข้าชายน75ดาวขอบคุณครับผมคุณบุญเกิด75ดาวขอบคุณครับจิรวัฒน์75ดาวเดอะเอิร์ธ75ดาวครับเจ็บใจอยู่นะ75ดาวมนรถซิ่ง75ดาวครับผมกันที75ดาวคุณวรพงษ์75ดาวเจรทู74ดาวดีครับอันนี้เป็นดาวกดเองนะเจรทูดาวกดเองชัวร์เลยฮะวัชรพงษ์ทีเค75ดาวขอบคุณครับผมพี่วิสายินดีต้อนรับครับพี่50ดาวขอบคุณมากครับวันนี้รอบดึกด้วยครับผมดีดาวกดเองนะคุณสารโรจน์75ดาวขอบคุณครับผมพกใจมาเต็มกระเป๋าแต่สู้แบงค์สีเทาไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณดาวด้วยครับจากคุณสรัน75ดาวคุณอภิวัฒน์75ดาวแจ็คไลน์75ดาววีรกิจปรึกษา145ดาวนะครับอันนี้ดาวกดเองขอบคุณด้วยครับขอบคุณทุกคนที่กดดาวให้ด้วยนะครับคุณวัฒนยูนะครับ75ดาวต้นประเทศที่เชฟ75ดาวอภิสิทธิ์75ดาวคุณนิรุต75ดาวนะครับมาร์คณัฐการ75ดาวชินวัฒน์บุญโสดากร75ดาว1ถนนหลวง75ดาวครับพัชรพลบัวนาค75ดาวศรีวกรมีบาง75ดาวอภิสิทธิ์คณลา75ดาวครับผมพี่อาจักรพงศ์100ดาวผมไม่เล็กนะครับเอ้ยไม่ฟรีนะครับเอ้ยถูกแล้ว เจมส์ไง120ดาวขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมต้อง120ดาวหัดนี่ฮะ75ดาวโกเฉย20ดาวครับธีรวัฒน์คำมุ่งคุณ75ดาวบัญชา75ดาววลาวัน75ดาวฟรีค่ะขอบคุณมากค่ะ MD วารีโรเซส75ดาวนะ นรวัฒน์พัฒนี75ดาวครับทัช ทุนทวัชชัย75ดาว สิริชัยพงเผา75 ดาวต้าซีที75 ดาวอิงอินทิรา75 ดาวครับเกียรติศักดิ์75 ดาวรักที่สุดอยู่ที่เธอ75 ดาววิศวัต75 ดาวเดวี่ราเริง75 ดาวดีวัฒน์75 ดาวใช่หรือว่า75 ดาวอาร์ตอติพล100 ดาวให้ขอบคุณมากครับหมดแล้วผมเก่งมาก ผมอ่านชื่อคนกดดาวจนหมดแล้วเก่งจริงๆเลย <laughs> โชคดีที่ตอนเด็กอ่านหนังสือเก่ง
เตะกันเนี่ยมันเน่
บ้านใครมันอยู่บ้านนี่เหรอ
เออมัน
เมื่อกี้
ไอ้บ้าน
อยู่บ้าน
บ้านนี้แหละยิงฮอพี่ใช่ใช่ใช่
เนี้ยที่ยิงงอ
บ้านโซโล่พี่ตรงนั้น
แล้วให้มันเอาของมามอบดีกว่าไหม
นี่ นายบองแล้วมึงเมื่อกี้มันยิงบ้อง
เฮ้ย ฮัลโหล
จริงใส่เรา
hello bro hello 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 man talk to me hello can you hear me hello
ได้M2อ่ะ
can you hear me ไอเด็กเวรเนี่ยมันไม่คุยกับพี่มันระเบิดบ้านดิ
เอ้ยเบิร์ดแล้ว
ระเบิดไปเลย
กินมาบองจริงๆด้วย
เออสั่งสอนมันเออ
ชอบ เออ
ดี ระเบิดมันออกมาคอมันออกมาเร็ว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 
พี่บอกนี่เราชื่อแคนอะไรบอกมันไป
เราชื่อแค่อะไรพี่บอกแล้ว
ไม่
แทนอะไร
อ้าว
อะไร
โอ้ย
อะไร
ก็เองบอกว่าเราชื่อแค่อะไรบอกกันไป
เอาพี่ลอยอีกแล้วเนี่ยโอ้ย
พี่ผิดอะไร
บอกมันไปสิเราชื่อแคนอะไร
คือผมแตกอยู่บนหลังคา
เออ
พี่แดดตาย
แตกแตก
คิดถึงพี่บัวขาวครับ
สวัสดีครับนันอภินันท์นี่โหนี่ท็อปดาวเลยเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ สาขาหายเลยนานๆเห็นชื่อทีนานแสนนานแล้วไม่ได้เจอชื่อเนี่ย เมื่อก่อนเจอชื่อบนหน้าจอทุกวันเลยเธอของแท้สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอภินันท์ welcome back
ได้มันที่สมในฮัทเลย
เฮ้ยคอมันออกมา
มันหลอยผม
พี่จะยิง
มันอยู่ชั้นสามมันอยู่ชั้นสาม
โอ้โห
อ้าวเฮีย
เฮ้ย
โอ้ยพี่ยิง
เจอวิวแล้ว
ดิ
เฮ้ยเจอวิวแล้วเฮ้ยยิงอัดไปดิยิงอัดไปดิอัดไปดิ
ไม่ตาย
อัด นี่กูอยู่มองนี่โอ้ยมึงก็ยิงมองนี่ทำไม
ยิงแค่ยิงแค่
เออ โอ้โหดูบ้านคือของในบ้านเนี่ยแบบ อย่าเก็บเลยสงสารมันอะ
ไม่เมื่อกี้มันมีบ้องจริงอยู่ตัวมัน
มีแค่ลูกเดียว
เฮ้ยไม่
อ้าว
ระเบิดไปแล้ว
ยิงข้างล่างทำไมฮอแตกข้างบนน่ะ
เอ็งยิงใส่พี่ดิยิงใส่พี่ดิยิงใส่พี่ดิพี่ยิงบนกล่องเนี่ยไม่ต้องยิงแล้วข้างบนนะของมันอยู่มองนี้
ไม่แต่ตัวมันมีลูกบ้องจริงไง
มันยิงอยู่ลูกเดียว
เออมันต้องมีสิ
มันยิงลูกเดียวเองยิงมาขนาดนี้เลย นี่ถ้ามันยิงสัก
<laughs>
2-3 ลูกดีไม่ถอนฐานบ้านมันทิ้งเลยเหรอ
ได้นะ
จากฮอได้อะไรบ้างอ่ะ
เมื่อกี้ได้บ้องมา14ลูกอยู่
ทู
14โอเค เฮ้ยไปเราจะจัดการไงดี
ยังเก็บไม่หมดนะพี่ยังเก็บไม่หมดนะ
ไปสเกลไอแรลี่ดิอยากดูอ่ะ
ไปส่งข้างบนหลังคาหน่อยเอาจะใครมีฮอมั่ง
ไอ้ไดฮาร์ดอยู่ไหนอะ
ฮออยู่
เดี๋ยวดูใบแรรี่อ่ะ
เฮ้ย สองก็บอกเลยเว้ย
อย่าแย่งฮอฉันนะ ฮอฉันอยู่ไหนวะ
อย่ายังหอฉันนะ
เอ้พี่รอนฮออยู่ไหนวะ
ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง
น่าจะไปแล้วนะ
เน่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 
สวย
ว่า
เดี๋ยวจริงๆ